แข่งวิ่งเปรี้ยวกะลาโอ้พี่ภารกิจ
อือฮึ
ช่วยดูหน้าด้วยหน้าออกจะเล่นสเก็ตบอร์ดบอกแล้ว
โอ้โห เอางี้ดีกว่าแข่งที่ไหนดีกว่าครับ
โรลเลอร์เบลดอะไรอย่างงี้ไม่ได้เหรอพี่อะไรหนูทำไม่เป็นจริงนะ
จริงเหรอ ลองลองดูแล้วล่ะผมก็ไม่เคยเหมือนกันนะ
โอ้ยพี่ภารกิจระดับเปรี้ยวได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีไหม
ดีครับ
ลุยเลยค่ะ
ไม่กลัวหรอก
จัดไป ตอนนี้เรามาทวนกติกาก่อนนะคะก็คือว่ามีอยู่2 นาทีนะคะถ้าใครวิ่งไล่เราไปแตะหลัง
อ่า
กันก่อนถ้าใครแตะหลังได้ก่อนคนนั้นชนะ
อ่า อืม
แล้ว
มาสิมาสิ
แต่ว่าเปรี้ยวเป็นผู้หญิงออฟเป็นผู้ชายออฟต้องต่อให้เปรี้ยว
ต่อให้เหรอ
ใช่ เนี่ยเปรี้ยวอยู่ตรงนี้ออฟอยู่ตรงนู้น
ล่นระยะให้แล้วกันอ่ะ
ใช่
อยู่นี่นะแล้วเดี๋ยวออฟอยู่นี้
โอเคนะ
ภายในเวลา2 นาที
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดออฟทำไม่ได้ภายใน2 นาทีก็คือต้อง
เอ้าไม่ได้ก็ต้องจ่ายตังค์ที่ออฟบอกว่าจะเลี้ยงเปรี้ยวทั้งหมดมาให้เปรี้ยว
แล้วถ้าเกิดออฟไล่ได้อ่ะ
เอ้าก็ไม่ต้องจ่ายถือว่าเปรี้ยวเลี้ยง้
โอ ยกำลังใจมาเลยครับ
ดูดีอะปรบมือค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับไปทำเพื่อเงินฮะ
โอเค งั้นลุยกันเลยค่ะ Go!
เฮ้ยออกไปเลยเหรอโอ้โห เร็วมาก เอาเร็ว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  ไปสิ
ข้าจะเล่นมากเลยโอ้ยโอ้ย
ทำไมคุณไม่วิ่งล่ะครับ
มันวิ่งไม่ได้
เห็นเหมือนผมจะขย้ำแล้วก็อย่า
เฮ้ยมันวิ่งไม่ได้ง่ายๆนะคะคุณผู้ชม
ฮะ
มันไม่ได้ง่ายๆนะ
อะไรกันเนี่ยยายเปรี้ยว ยังไม่ถึง2 นาทีเลย หนุ่มออฟก็สามารถวิ่งมาแตะตัวได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นเงินทั้งหมดที่จ่ายตลอดการเดินตลาดในวันนี้ หนุ่มออฟก็ไม่ต้องคืนสาวเปรี้ยวเลยแม้แต่บาทเดียว ทั้งสนุกทั้งอิ่มท้อง แถมตังอยู่ครบ perfect สุดๆเลยค่ะ
ออฟสวดยอดมากเลย
ใช่มันจูดานมากเลย
ไม่ใช่จุดาสิ
ไม่เกี่ยว ครับผม
โอ้ยใช้เวลาไปเพียงแค่20 วินาที
เย้ ขอบคุณมากเลยครับผม
เก่งมากเลยก็แปลว่าออฟชนะนะคะ
อือฮึ
ก็ ไม่ต้องจ่ายรายการออกให้ทั้งหมดค่ะ
ขอบคุณครับ เย้ เอ้าทำไม อ๋อ ผมก็เป็นครับ
พี่ภารกิจ
คือ
คือเกมนี้อยากจะบอกว่าพี่ภารกิจคะมันปวดขามากเลยอ่ะมันทำให้กล้ามเนื้อมันมีการเกร็งเป็นอย่างมากเลยนะคะพี่มันทำให้หนูปวดขาอ๋อปวดปะ
ใช่ครับ ปวดครับ
ปวดมากเลยค่ะพี่ปวดจริงๆนะอ้อนหน่อยชีอ้อนหน่อย
คือพี่พอจะมีวิธีทำให้เราหายปวดขาได้ไหมครับ
มันปวดจริงๆนะคะ
ช่วยเราหน่อยนะครับ
สุดๆเลยนะคะพี่ภารกิจพี่ภารกิจใจร้ายจังเลยอ่ะ
ดังสิเดี๋ยวเขา
ใจร้ายอ่ะนะปวดขาจริงๆอ่ะ
แหมขี้อ้อนจริงๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวให้ทั้งคู่ไปนั่งนวดเท้าให้สบายอุราไปเลย ที่ให้เนี่ยก็เพราะสงสารหนุ่มอ๊อฟที่ต้องมาเดินตามเธอต้อยๆหรอกนะยะใหญ่เปรี้ยว
ดีใจจังเลยดีใจจังเลย พี่ภารกิจน่ารักอ่ะ
ครับผมน่ารักมากเลย
และที่สำคัญสวยมากอ่ะเอ้
โอ้จริงหรือเปล่าอยากเห็นตัวจริงอะขอบคุณมากเลยครับ
ยขอบคุณค่ะ เฮ้ยพี่เขาใจดีมากเลย
เจอจับ
ใจดีกว่าเรามาตลอด
ฟัดหอมแก้มเลยอ่ะน่ารักใช่ไหม
เอ้ ยจะรู้ว่าเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้นะ
เอาเหรอโอ้ใช่ใช่ลืม
แต่ที่สำคัญเราขอ
เย้เชิดเราไปนวดกันก่อนนะครับ
เชียร์กันนิดนึง เย้นวดขาค่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อะ
เก็บของก่อนเราจะไม่ทำให้สถานที่ที่สวยงามอย่างนี้สกปรกนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
ช่วงนี้ออฟมีผลงานอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ครับก็มีเป็นวงการบันเทิงนะครับ
เป็นวงการบันเทิงใช่คุณก็ทำวงการบันเทิงอยู่แล้วไม่ใช่เหรอนี่คืออะไรอ่ะไม่ใช่
เป็นวงดนตรี No วงการบันเทิง
ชื่อวง
ชื่อวงการบันเทิงเป็นวงที่เล่นเพื่อความบันเทิงตอนนั้นก็ปล่อยซิงเกิลแรกออกไปคือ
อ๋อ อ๋อ ค่ะนั่นแหละค่ะ
โอ้ยเอาอีกแล้ว ออกไป
เอาไปหายแล้ว
ละไว้ในฐานที่เข้าใจปล่อยไปแล้วปีที่แล้วนะครับ
อ๋อชื่อเพลงว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ
แล้วก็ ปีนี้ตอนนี้ก็ออกมาแล้ว MV ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเพลงที่มีชื่อว่าหยุดเวลาไว้
ค่ะ หยุดเวลาไว้
ใช่เป็นเพลงช้าเพราะๆซึ้งๆ
อุ้ยแล้วใครอย่างนี้ใครร้องนำคือร้องทั้งสี่คนเลยคะหรือว่า
ถูกต้องครับร้องทั้ง4คนเลยครับ
แล้วยังเล่นดนตรีอยู่ป่ะคะ
ก
แบ่งกันเล่นอยู่หรือเปล่า
็ เล่นด้วยครับแต่ว่าพี่ทีเนี่ยจะย้ายจากกลองมาเล่นกีตาร์แทน
อ้าวเหรอแล้วใครเล่นกลองคะ
กลองก็จะมีวง backup มาช่วยเสริมนะครับแล้วก็จะมีมือเบสที่อิดไปเรียนต่อต่างประเทศครับ
อ๋อ อ้าวอย่างนี้พี่เขาก็จะไปแล้วเหรอคะหรือว่าไง
ไปเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เหลือ3 คนเหรอคะ
ฮะ
อ้าวแล้วที่ความรู้สึกเป็นไงบ้างกับเพื่อน
โอ้โห
เมื่อก่อนอยู่4 คนตอนนี้เหลือ 3 คนความรู้สึก
ใช่ ฉลองกัน7 วัน 7 คืน
ฟังนั้นเลยค่ะพี่ฟังไว้นะคะ
โอ้โห ไม่ใช่ครับเสียดายครับอิดเขาเป็นคนที่แบบ เป็นเหมือนกับว่าเป็นแกนหลักของ
อืมเหรอ
วงเลยนะครับเวลามีปัญหา อะไรอย่างนี้หรือว่าเวลาที่เราไปสัมภาษณ์สื่อหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นคนที่พูดจารู้เรื่องที่สุดอะ
อืม
<laughs> มันดูเป็นคนที่แบบ มีความเชื่อถือน่าเชื่อถือมากที่สุดครับ
น่าเชื่อถือ สังงั้นเลยแล้วทีนี้เขาไม่อยู่แล้วใครพูดล่ะทีเนี้ย
ก็อาจจะเป็นผมเป็น ก็คงต้องช่วยกันนะครับ 3 คนใช่แล้วก็ออกไปแล้วตอนนี้ครับผม
อ๋อ โอเค ค่ะ
MV ก็เริ่มปล่อยไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็
อื ม
จะเห็นแต่ละคนเนี่ยจะมีภารกิจ
ค่ะ
ที่ไม่เหมือนกันเป็นทางเดินของตัวเองแต่ว่าการหยุดเวลาไว้ไม่ใช่การหยุดเวลาแค่เฉพาะเรื่องของคนสองคนนะครับ
อ่าฮะ อืม
อาจจะเป็นเรื่องราวของความสุขสิ่งดีๆที่เรามีให้แก่กันตอนที่เรายังรวมกันเป็นวงอย่างยกตัวอย่างอย่างวงการบันเทิงอย่างนี้เนี่ยนะฮะพือระยะเวลาผ่านไป
อ ม
เราอาจจะมีจุดหนึ่งที่จะได้มาร่วมเล่นดนตรีด้วยกันอีกมีความสุขด้วยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ตรงนี้เราหยุดเวลาความสุขนั้นไว้ก่อน
อ๋อค่ะ แอบแบบซึมเศร้านิดนึงนะคะแต่ก็ซาบซึ้งนะคะคุณผู้ชม
ขอบคุณมากเลยครับเปรี้ยว
สุดยอดมากเลย
ยังไงฝากด้วยแล้วกันครับกับเพลงนี้นะครับ
จะหยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร
แล้วอย่างซิงเกิลนี้เราได้มีส่วนร่วมในการทำอะไรบ้างคะสำหรับซิงเกิลนี้
ทุกอย่างเลยครับตั้งแต่
จริงเหรอ แต่งเพลงเองอย่างนี้ด้วยเหรอ
โอ้ย คิดเริ่มแรกเลย
โอ้รู้
ว่าจะเอาเพลงช้าหรือ
อ่า
เสื้อผ้า costume
เสื้อผ้าก็แต่งเองด้วย costume ทำไมไม่จ้างทำไมไม่จ้างเขาเขาทำได้นะ
สไตล์แนว แบบไม่รู้ว่า โถเอ้ย
เขาจะทำให้เหมือนวันนี้เลยที่เรามาเนี่ย
เดี๋ยวไว้ซิงเกิลหน้า
เออโอเคว่าสัญญาสายัน
เอาเจ้าวงหรือเจ้าเดียว
แล้วแต่นายจ้าง
<laughs> โอเค
โอเคค่ะแล้วผลงานอื่นๆบ้างล่ะคะออฟมีอะไรบ้างคะตอนนี้
ฮะ ก็ ผลงานอื่นๆตอนนี้ก็จะมีรายการอาหารครับ
ครับ
เป็นพิธีกร น่าจะประมาณสักปีหน้าเพราะว่ายังอยู่ในช่วงการคุยงานอยู่
ค่ะ อ๋อ
คุยโปรเจกต์นี้อยู่ก็ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ
ค่ะคือเป็นคน
สำหรับใครที่คิดถึง
อืม
การทำอาหาร
ชอบทำอาหารเหรอ
ของผม ใช่ชอบทำครับ
เอ้ยแต่เปรี้ยวเคยเห็นออฟเคยทำเป็นวีเจ รายการบัดดี้วีเจใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
คือช่วงนั้นเป็นไงบ้างคะกับความรู้สึกที่เราได้ ออกมาจากบ้านเราก็ได้มีโอกาสไปเป็นวีเจเลย
โอ้ใช่ ถือว่าผมกับเปรี้ยวนี่ผมประสบการณ์น้อยกว่าเยอะเลยเนาะ
โหไม่หรอก
ตอนนั้นที่เราได้ทำบัดดี้วีเจ
ก็ซีซั่นเดียวกัน
เขาเรียกอะไรซีซั่นอันแรกช่วงแรก
อันแรกเลยอะค่ะใช่
ตอนนั้นยังใหม่มากกับงานพิธีกรนะครับแล้วก็
อ่าฮะ
พูดผิดพูดถูกเราก็บางทีเราก็รู้สึก fail บางทีก็รู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจ
อ๋อ
มันต่อไม่ได้หรือบางทีแบบ
ด้วยความที่เราแบบเป็นคนที่แบบไม่
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเก่งใช่ฮะ
ค่อยพูดอยู่แล้วอะ อ๋อ
แล้วยิ่งพอพูดเยอะไปเรื่อยๆมันเริ่ม
กดดันตัวเองไหม
เป็นน้ำแล้วเริ่มแบบ พูดวกไปวนมาหรืออะไรกันแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยกดดันตัวเองครับแรกๆก็แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
เราจะ ทำยังไงดีเราจะ
อืม
โอ้ยต้อง ทำการบ้านกับมันยังไงดีเพราะเราเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยชั่วโมงบิน
อืม ค่ะ
เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
อ่า
ทุกอย่างมันก็
เริ่มดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็หวังว่าจะอยากให้ดีที่สุดเลยครับเจ็บครับพี่
พัฒนามา เฮ้ยอ๋อนี่คือเจ็บใช่ไหมคะ
เจ็บเท้า
เอาละ
ครับผม
สุดท้ายนี้ค่ะให้ออฟฝากผลงานค่ะกับแฟนรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาด
ครับผมตอนนี้นะครับก็ เพลงหยุดเวลาไว้ก็ได้ปล่อย MV เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็
ค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับกับวงการบันเทิงครับแล้วก็จะมีเป็นพิธีกรรายการอาหารอันนี้ก็ติดตามชมได้ครับประมาณปีหน้าครับผม
อือฮึ อือฮึ ท่านเจ้าคุณ ก็ยังมีอีแมนที่จะติดตามผลงานของท่านต่อไปชั่วนิจนิรันดร์
ดีมาก
วันนี้ ขอบคุณมากๆที่มาเดินเที่ยวตลาดน้ำอยุธยากับข้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณออฟมากค่ะวันนี้สนุกมากเลยวันนี้เราอยู่ตั้งแต่ตอนเช้าถึงยันค่ำเลยนะคะแล้วก็มานวดขาที่ร้านนวดแห่งนี้
ขอบคุณเปรี้ยวด้วยครับ
ก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยเช่นกันนะคะหวังว่าวันนี้จะสนุกเช่นกันนะคะแล้วก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะฝากอีกนิดนึงค่ะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนต้องดูตอน
ใช่
end credit ด้วยเพราะว่าเราจะมีคำถามมาให้เล่นเกมกันเราจะได้ของน่ารักน่ารักจากเราสองคนไปอย่างแน่นอนแต่วันนี้นะคะเปรี้ยวเที่ยวตลาดแล้วก็เปรี้ยวและออฟต้องลาไปก่อนนะคะขอให้มีความสุขมากๆวันนี้สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเปรี้ยวด้วยครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอ
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเปรี้ยวมีคำถามมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันค่ะ
ครับ
จะถามว่า คำขวัญของจังหวัดที่เรามาเที่ยวกันในวันนี้คืออะไร
ใช่แล้ว
ซึ่งมี2ผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่จะได้ของขวัญแล้วก็รางวัลจากเราไปนั่นก็คือนี่เล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะรูปที่เราไปถ่ายกัน
ครับ สวยมากเลยครับ
นี่ย้อนยุคมากๆเลยมี2ใบนะคะแล้วก็ที่สำคัญ ชุดของเราสองคน
อันนี้มอบให้ไปเลยใช่ไหมครับ
เสื้อผ้าอาภรณ์มอบให้ไปเลยรวมถึงกะลาไม่ให้ดีกว่ากะลาคงไม่ดีโอเคมี2ชุดนี้นะคะแล้วก็รูปข้างหลังมีปฏิทินด้วยนะคะน่ารักมากเลยแต่ว่าของเปรี้ยวเนี่ยสร้อยอาจจะให้ไม่ได้เพราะว่าเป็นของเปรี้ยวจริงๆ
โอเค
<laughs> ก็คือว่าคุณผู้ชมนะคะตอบคำถามมาหลังรายการจบนะคะสามารถตอบคำถามมาได้ที่ Facebook AF Channel นะคะถ้าใครอยากจะได้รางวัลจากพวกเราน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะก็ตอบกันมาเยอะๆนะคะเพราะว่ามี2ผู้โชคดีเท่านั้นค่ะ
ครับ มาดิเดินจริงขึ้นมา ข้างบนเลยมา มาแล้วครับ
เรามาทวนกติกาถุย เรามาทวนกติกา
ที่หยุดเวลาไว้ หยุดเพื่อรอเธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ เวลาไว้ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอ เพราะไม่ต้องการมีใคร